สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้า ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้เป็นสุดยอดรถเก๋งฮัชแบ็กห้าประตูที่สมรรถนะยอดเยี่ยมขับขี่สนุกและที่สำคัญนะประหยัดมากๆเลยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Mazda สอง เบนซิน SkyActiv ตัวรองท็อป หนึ่งจุดสาม High Connect ใหม่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร Mazda สอง นะฮะ SkyActiv ครับ ตัวเบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตรนะฮะ เป็นสุดยอดรถเก๋งขนาดเล็กที่ขายดีที่สุดแล้วชั่วโมงนี้ เพราะว่ามันประหยัดถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรฮะ วันนี้เรามีรถบ้านมือแรกมือเดียวมาแนะนำอีกแล้ว คันนี้เลย สองพันสิบแปด Mazda สอง เบนซิน ฮัชแบ็กตัวรองท็อป หนึ่งจุดสาม High Connect ใหม่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร รับประกันสิ้นเดือนเต็มราคาครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะ รถใหม่ป้ายแดง หกแสนสองหมื่น บาท แต่ได้ทรงฮัชแบ็กน่ารักน่ารักขวัญใจวัยรุ่นแบบนี้เลยเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะ แต่ต้องบอกว่าก็ตอนเข้ามารอยขนมงขนแมวอะไรกระจัดกระจายหลายจุดรอบคันเลย เพราะฉะนั้นคันนี้เราเก็บสีให้รอบคันเลยนะครับ วันนี้เก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อย สวยงามครับ มาด้วยสีแดง Mica Red เท่ๆอันร้อนแรง มาดูพร้อมกันเลย กระจังหน้ามาแบบเท่ๆ ตรงกลางเป็นสีดำผสมกับสีเทา โลโก้ใหญ่ๆสวยๆนะ ด้านในลายคาร์บอนเคฟลาตามสเปคโรงงาน ล้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยๆเลย ไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟยังสวยใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้น่ารักน่ารักด้านล่างด้วยนะครับ โคมไฟสองฝั่งสวยใสใช้ได้ ยังสวยดูดีทั้งสองฝั่ง มีไฟตัดหมอกให้ คิ้วโครเมียมอะไรยังสวย สีสันนะครับ เก็บสีให้รอบคันเลย เพราะว่าตอนเข้ามารอยกระจัดกระจายรอบคันเต็มไปหมดนะก็คันนี้เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีสันสวยเลยนะครับ ออกแดดนี่เงางามเปล่งปลั่งเป็นประกาย ขอไปยังบางใสใช้ได้นะครับ กันชนก็เก็บให้นะฮะ สีแดงอันร้อนแรง โอ้โห ทำออกมาแล้วถ้าทำพร้อมกันที่สีมันจะเนียนมากนะ ใสปิ๊งเลยเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับภาพรวมแถบขวานะครับ สีใสเนียนตลอดทั้งแถบเนื้อเดียวกันนะครับ เพราะว่าทำรอบเดียวกัน เพราะฉะนั้นสวยเนียนตลอดทั้งแถบแน่นอนนะครับ ก มือจับมี Smart Entry ให้นะครับกระจกมีฟิล์มมีไล่ฝ้ามาให้ขอบคุณเจ้าของเดิมมากผิวพรรณตอนนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับแม้ว่าจะเก็บสีมารอบคันแล้ว อ่าแต่ก็ยังค่อนข้างบางมากนะครับส่วนหลังคาก็ทำให้นะลองเข้ามาขี้นกกระจายเลยอันนี้เก็บให้เช่นกันนะครับเสาอากาศได้แบบครีบฉลามแต่เคาะใบยังบางใช้ได้อ่าไปตามนี้เลยกระจกข้างนะ กระจกข้างก็เก็บให้นะฮะ เก็บให้หรือขัดวะเนี่ยจำไม่ได้เก็บเหมือนกันเก็บหรือขัดเก็บเก็บเหมือนกันอ่ามีไฟเลี้ยวให้เท่ๆด้วยนะครับล้อจะเป็นดิสเบรกล้อหน้านะฮะ เนื้อแม็กลายนี้เลยนะครับตัวรองท็อปได้สีเทาเข้มเลยนะฮะแล้วแม็กก็ถือว่าสวยนะครับยังดูดีไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นยางฮันกุ๊กเบอร์หนึ่งแปดห้า ห้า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 หรือหกห้าเนี่ยหกห้าห้าสิบห้าปีอะไร ปีสองพันยี่สิบสามนะครับอันนี้คือเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ก่อนที่จะมาขายขอบคุณมากครับพี่ดอกสวยดอกเต็มเลยนะฮะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาต้นปีนี้เองโอ้โหดอกลึกมากใช้กันยาวๆล้อหลังก็สวยนะ ไม่มีถลอกอะไรอ๋อมีเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดครับตามขอบนิดนึงนิดนึงนะอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสวยไปตามนี้ได้เลยยางฮันกุ๊กเจ้าของเดิมให้มานะครับเพิ่งเปลี่ยนมาต้นปี สองพันยี่สิบสาม โอ้โหดอกยังเหลือเยอะมากขอบคุณเจ้าของเดิมมากใช้ได้แน่นอนห้าปียาวๆไปเลยซุ้มล้อสวยงามนะครับ อ่ะโครงสร้างกันต่อครับ เปิดมาแล้วสะโพกหลังขวาเม็ดอาร์ค สวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งใสเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวานะฮะเม็ดอาร์คอึ๊บ โอ้โหลูกยางยังเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยๆเดิมๆตัวเลขคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนพอมีถลอกเบาๆนะจากการขนของเล็กน้อยอันนี้อย่าไปยุ่งมันนะอย่าไปพ่นมันปล่อยมันเดิมๆไปแผ่นเพจยังสวยดูดีนะฮะไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ดี เจ ลงท้ายด้วย ดับเบิลยู สามแปดห้าสามเก้าสอง หลังคาเม็ดอาร์คอยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบและอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยนะฮะซอกในก็เดิมหมดนะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไร ด้านหลังกันต่อนะทรงฮัชแบ็กถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับก็กระจกเดิมของ Mazda นะฮะไฟท้ายซ้ายสวยไฟท้ายขวาเรียบร้อยฝากระโปรงท้ายสีสันเก็บให้เรียบร้อยกันชนเก็บสีให้แล้วเรียบร้อยมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดด้วยด้านล่างเป็นพลาสติกดำด้านตามสเปคโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไรฝาท้ายเปิดมาแล้ว ด้านหลังแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบฝากระโปรงท้าย มีถอดเก็บสีบ้างเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดนะครับมีถอดเก็บสีบ้างนิดหน่อยได้ด้านหลังโครงสร้างด้านหลังเดิมนะครับเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นนะครับ ด้านหลังมีเก็บสีมาบ้างเบาๆนิดเดียวนะฮะ มีเคาะมีพ่นฝาท้ายมานิดหน่อยนิดหน่อยไม่น่าเกลียดอ่ะมาดูด้านหลังกันมีไฟท้ายให้นะ มีแผ่นบังสายตาให้มีถาดรองให้ มีช่องเก็บแม่แรง ด้านในยังสวยนะครับโครงสร้างด้านในเดิมหมดเลยแม่รงแม่แรงมีครบพรมด้านล่างยังสวยมาก ล้อไหล่ก็มีเป็นล้อกระทะนะครับ แล้วจะเห็นว่าด้านล่างเดิมหมดนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรทุกอย่างแห้งสนิทจากโรงงานนะครับไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนไม่มีสนิมทุกอย่างเดิมหมดเลยภาพรวมแถบซ้ายนะครับสีสันตอนนี้สวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั้งแถบเพราะว่าเราเก็บสีให้รอบคันพร้อมกันเลยนะครับอ่ะเคาะไปจัดว่ายังบางใช้ได้ เคาะไปยังบางนะ มือจับมี Smart Entry ให้ซ้ายขวาเลยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดให้เรียบร้อยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะครับล้อกันต่อฮะ ล้อแม็กเนื้อเดิมลายเดิมสเปคเดิมโรงงานสีเทาเข้ม นะอาจจะมีถลอกบ้างเล็กน้อยแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดครับ ที่เหลือยังดูดียางฮันกุ๊กปีสองพันยี่สิบสาม ขอบคุณเจ้าของเดิมมากดอกสวยเต็มลึกใช้กันยาวๆห้าปีได้แน่นอนล้อสุดท้ายหลังซ้ายก็ถือว่าขับเก่งใช้ได้นะฮะรอยถลอกอะไรนี่น้อยมากนะครับก็ยายางใหม่ฮันคุกปีสองพันยี่สิบสามก็คุ้มมากขอบคุณเจ้าของเดิมมากดอกเต็มๆใช้กันอีกยาวๆนะครับ โครงสร้างกันต่อสะโพกหลังซ้าย เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะฮะสวยๆเดิมๆนะมีถลอกเบาๆจากการขนของนิดหน่อยอย่าไปยุ่งมันปล่อยมันไป เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับ ฝั่งซ้ายเดิมนะแก้มฝั่งซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับอะไรภาษีต่อแล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดกรกฎาใช้กันยาวๆกระจกเดิมของ Mazda พร้อมฟิล์มรอบคันเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปใครที่ชื่นชอบความประหยัดไม่ผิดหวังแน่นอนครับยี่สิบสามโลลิตรทำได้แน่นอนนะครับเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร เก้าสิบสาม แรงม้าครับเกียร์ออโต้หกสปีดเติมได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะฮะไม่แท้ หนึ่งแสนสองหมื่น โล มือแรกมือเดียว ไม่เคยติดแก๊สครับ โครงสร้างกันต่อเลยนะฮะ ซอกในฝั่งขวาน็อตเดิม เม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบ แก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดไม่เคยขยับ เบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม ผิวพรรณแห้งสนิทแชสซีแห้งสนิทสวยงาม คานหน้าเป็นพลาสติกสีดำนะฮะ ก็สวยเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะแบตเตอรี่ ปี หกหก เพิ่งเปลี่ยนมาครับ มิถุนาปี หกหก ไปตามนี้เลยนะฮะเพิ่งเปลี่ยนมาขอบคุณเจ้าของเดิมมาก อ่าแก้มซ้ายก็น็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดไม่เคยขยับ ซอกในน็อตเดิมหมดไม่มีถอดไม่มีขยับ เบ้าโช้คซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ แม้แต่ฝากระโปรงเองก็น็อตเดิมนะฮะ โลโก้มาสด้าคมๆน็อตไม่มีถอด แนวซิลิโคนเดินตรงแนวรูกลมคมกริบ นะ ฝากระโปรงแท้ต้องมีโลโก้มาสด้าสลักตรงนี้ด้วย แนวซิลิโคนตรงแนวนะน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดไม่เคยขยับ แถมเลขเครื่องให้หน่อยละกันนะฮะ พอมองได้อยู่ P E เอ้ย ไม่ใช่ P อะไรวะเนี่ย P สามห้าศูนย์สามศูนย์แปดเก้าหกสองนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันไป ตัวนี้สเปคโรงงานจริงๆเป็นเบาะผ้านะฮะ เรามาก็ไม่ต้องซักหรอกเสียเวลาหุ้มเลยละกัน เหมือนเดิมฮะ เลือกใช้หนังเทียมสีดำได้สีแดงนี่มันจะได้เข้ากับตัวรถ จะได้ดูสปอร์ตดูเท่ดูดุเลยนะ สีดำด้ายแดงนะครับ แผงประตูก็ แผงประตูรู้สึกจะไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้แผงเขาให้มา มันน่าจะเป็นผ้าอยู่แล้วล่ะ เฮ้ย น่าจะเป็นหนังแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ ก็ไปตามนี้เลยนะฮะ โดยรวมก็ถือว่ายังสวยใช้ได้นะครับ เนียนกริบเลย ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยนะครับ ประตูหลังขวาฟิล์มอะไรไม่รู้ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ แต่ดูดีอะนะแผงด้านหลังก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับเพราะรุ่นนี้มันจะเป็นหนังอยู่แล้วผสมกับพลาสติกดำนะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวเบาะนะครับที่เป็นเบาะผ้าเราเปลี่ยนเป็นหนังเทียมสีดำด้ายแดงชุดนี้หุ้มให้ใหม่เพราะฉะนั้นสวยสะอาดเนียนกริบแน่นอน ประตูหลังซ้ายก็เดิมๆโรงงานนะครับก็ยังอยู่ในสภาพดีเพราะคันนี้เขาขับคนเดียวเป็นหลักนะฮะฟิล์มยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ก็สวยดีนะตัวเบาะเราหุ้มให้ใหม่เลยนะครับเพราะฉะนั้นสวยใหม่แน่นอนนะครับผมประตูหน้าซ้าย ก็เดิมๆโรงงานก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับฟิล์มก็ยังอยู่ในสภาพดีตัวเบาะใหม่แน่นอนนะฮะพอเราจับเปลี่ยนเลยจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังสีดำนะเท่ๆเลยเดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจเป็นแบบนี้นะ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบเป็นปุ่ม start เหมือนเดิม ไมล์ปัจจุบันครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โล สองพันเก้าร้อย แล้ว หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย นะครับ อ่ะแต่ได้มือแรกมือเดียวนะฮะเปิดแอร์ก่อนร้อนได้แอร์ดิจิตอลนะฮะมีแอร์ออโต้ให้นะฮะออโต้ทั้งความแรงและออโต้ทั้งทิศทางนะครับมีทั้งแอร์มีทั้งฮีตเตอร์นะครับอยู่เมืองไทยใช้แต่แอร์พอแอร์เย็นสบายหายห่วง อย่างแรกเลยที่เท่มากคือสตาร์ทแล้วจะมีหน้าจอ H U D Display พับขึ้นมาเพื่อบอกความเร็วแบบนี้นะ เป็นตัว High Connect ก็จะมีให้นะฮะแบบนี้ คอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้จะเป็นงานพลาสติกสีดำแข็งๆ โดยรวมก็ถือว่ายังสวยเนียนใช้ได้ ด้านล่างเป็นวัสดุสีดำดูไฮโซดี หน้าจอนะครับตัว High Connect จะได้จอระบบสัมผัส ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ มีภาษาไทยให้เสร็จสรรพ นะครับ ก็ กดแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าท่านไม่ถนัด ท่านจะใช้แป้นข้างล่างนี้ก็ได้นะ เนี่ย จะกดข้างบนก็ได้ กดข้างล่างก็ได้ เลือกเอาเองเลยนะฮะเนี่ยก็มี เอฟ เอ็ม เอ็ม Bluetooth Bluetooth ยู เอส บี ยู เอส บี อะไรมีให้ครบนะฮะ กล้องหลังมีให้ในตัวนะ พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่อง ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet เอส ดี card มีนะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับ รุ่นนี้ไม่ใช่เกียร์ ซี วี ที นะครับ เป็นออโต้ดั้งเดิม ข้อดีก็คือทนทานแล้วก็ออกตัวดีออกตัวแรงนะครับ มี manual mode ให้ เพิ่มลดเกียร์ได้นะครับ หัวเกียร์คันเกียร์ยังยังสวยนะ ดูดีใช้ได้นะครับ มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตด้วย ใครชอบอัตราเร่งมันๆ เบรกมือแบบมาตรฐานเก๋งเล็ก ร่องวางแก้วน้ำตรงกลางอีกสอง วางของกระจุกกระจิกอีกหนึ่ง พวงมาลัยมี Cruise Control ด้วย เหมาะสำหรับขับทางไกล มี multifunction เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ โลโก้ยังสวย วัสดุยังสวยนะ เนื้อพวงมาลัยเป็นหนังแท้ก็ยังสวยนะครับ ปรับได้กี่ทิศทาง เดี๋ยวมาดู ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังโอเคได้ครบสี่ทิศทางนะฮะ กระจกไฟฟ้าสี่บาน คนขับออโต้หนึ่งบานนะฮะ central lock มีกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะฮะ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยกปั๊บ เจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องมาให้เราด้วย ไปตามนี้เลยนะ มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้ามาให้ด้วย ด้านบนเพดานก็จะมีไฟมาให้นะฮะ ด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่ง แต่ของ Mazda เขาจะใช้สวิตช์ร่วมกันนะครับ เพดานที่บังแดดเป็นสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้ซ้ายขวาเลย เพดานเป็นสักหลาดสีเทาก็ยังสวยใช้ได้นะ มีริ้วมีรอยบ้างนิดหน่อยนิดหน่อย เจ้าของเดิมทำอะไรไป มีป้ายแขวนมาให้เรา นะ มองเห็นกันหรือเปล่า Mazda ไอออโต้วันสาทร เมื่อไหร่ทำอะไรไปมั่งเนี่ย เพิ่งเข้ามาเมื่อสิงหานี่เองนะพี่น้อง ตอนนั้นเข้าไปแสนสองเจ็ดหมื่นโลนะครับ ขยับไปประมาณ สองพัน โล เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้ว อะไรเนี่ยลิกลิกยี่ห้ออะไรวะเนี่ยโมลี่ โอ ดับเบิลยู ยี่สิบ ก็จะครบอีกทีแสนสามเจ็ดนู่น น้ำมันเครื่องไส้กรองเนาะโอเค เก๊ะซ้ายมีอะไรให้เราอ๋อมีแฟ้มให้ขอบคุณมากนะ มีแฟ้มให้รถบ้านมือเดียว มีคู่เดี๋ยว มี คู่มือใช้งานเล่มบางๆ น่ารักน่ารัก นะ โบชงโบชัวอะไรก็ยังมี สมุด warranty อ่ะมีให้ครบนะ ออกรถเมื่อไหร่เดี๋ยวมาดูกัน คันนี้เป็นผู้หญิงขับนะฮะ มือเดียว เดี๋ยวสงวนนามเขาก่อน ออกรถมิถุนายน สองพันสิบแปด นะครับ ก็เท่ากับ ห้า ปี โดยประมาณ ห้า ปีนะครับ เป็นสี Soul Red Crystal Mica โอ้โห สีเท่มากนะฮะ เป็นสีโปรโมท สีเปิดตัวเลยนี่ สีโปรโมทเลยนะ สีแดงอันร้อนแรง เลขเครื่อง พี สามห้าศูนย์ อะไรเนี่ย ลงท้ายด้วย แปดเก้าหกสอง นะครับ แชสซี เอ็ม เอ็ม แปด ดี ลงท้ายด้วย ดับเบิลยู สามแปดห้าสามเก้าสอง นะฮะ ดูแลรถดีนะฮะ อาจจะใช้เยอะจริงแต่ว่าดูแลรถดีฮะ เข้าศูนย์เรื่อยๆ นะ อ่า สำเนารถต้องแจ้งไว้ล่วงหน้าว่าป้ายทะเบียนนี้ลูกค้าเดิมขอคืนนะ ขอสลับกับรถในบ้านเขาเดี๋ยวเอาเลขใหม่ให้นะฮะ เพราะว่าเป็นเลขสวย คันนี้รถบ้านมือเดียวฮะ ปี สองพันสิบแปด ป้ายกรุงเทพ สีแดงเดิมโรงงาน เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ดี เจ ลงท้ายด้วย ดับเบิลยู สามแปดห้าสามเก้าสอง เครื่องยนต์ พี สามห้าศูนย์ สามศูนย์แปด เก้าหกสอง เบนซิน สี่สูบ หนึ่งจุดสาม ลิตร เก้าสิบสาม แรงม้าครับ ไปลองขับกันเลย อัตราเร่งก็สุดยอดด้วยนะฮะ ไม่ใช่ประหยัดอย่างเดียวยังแรงด้วย โอ้โห ออกตัวพุ่งมากเลย ขับสนุกเลยนะฮะ เบรกก็ยังดีเยี่ยมช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มใช้ได้นะ เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบาย มีกล้องหลังให้ในตัวนะครับ พวงมาลัยก็ถือว่าไม่หนักเลยนะครับ จัดว่าเบาขับง่ายขับสนุก นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูวงเลี้ยวด้วยนะครับ ว่าเป็นไงเก๋งเล็กแบบนี้น่าจะคล่องตัวนะ กลับรถ โอ้สบายเลยครับ แคบมาก วงเลี้ยวแคบทีเดียวผ่านสบาย โอ้เหลือเยอะเลย เหลือเป็นเมตรเลย นะฮะ เรื่องความคล่องตัวยังสุดยอดด้วยนะ โอ้ แล้วสัมผัสได้เลย feeling การขับนี่มันแน่นจริงๆ มันมั่นใจเลย ช่วงล่างแน่นหนึบยึดเกาะถนนมากๆนะฮะ แรงประหยัดและสวยเท่นะ ในราคาเท่าไหร่ไปฟังกันเลย Mazda สอง SkyActiv เครื่องเบนซินนะฮะ จัดว่าเป็นเก๋งเล็กที่ขายดีมากๆเลยชั่วโมงนี้ เพราะว่าประหยัดถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห คุ้มๆแบบนี้แล้วได้ตัว Hatchback ห้า ประตูน่ารักน่ารักเป็นรถขวัญใจวัยรุ่น และสมรรถนะการขับขี่ก็สุดยอดนะฮะ ช่วงล่างแน่นหนึบยึดเกาะถนนขับสนุก อัตราเร่งดีอีกต่างหากนะฮะ แนะนำเจ้าตัวนี้เลย สองพันสิบแปด Mazda สอง เบนซิน SkyActiv หนึ่งจุดสาม High Connect ใหม่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะ รถใหม่ป้ายแดง หกแสนสองหมื่น บาท ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ รับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ อ่ะ ราคากันเลยนะฮะ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะผ่อนเบาๆสบายๆเจ็ดสิบสองงวดนะฮะผ่อนเริ่มต้นเพียงประมาณ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองหรือวันละ สองร้อยสิบห้า บาทโอ้โหคุ้มจริงๆนะฮะใครอยากได้รถเก๋งเล็กๆที่ผ่อนเบาๆสบายๆและยังได้ความประหยัดแบบนี้นะฮะพลาดคันนี้ไม่ได้เลยอ่ะและพิเศษเช่นเดิมมี warranty ให้ด้วยนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับและเดี๋ยวก่อนออกรถฮะผมจะรถเข้าศูนย์ Mazda เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยมือแรกมือเดียวนะรถบ้านแท้ๆใหม่แท้ๆเลยนะฮะใครสนใจรีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม